คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชนเด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักปั่นทุกท่านอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะจ๊ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจ๊หลวยพารวยนะจ๊ะ วันนี้นะคะเจ๊หลวยพารวยจะพาทุกท่านนะคะ ไปเล่นเกมนะคะ ดอกซากุระผีเสื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าดอกซากุระผีเสื้อเนี่ยจะพาบวกเท่าไหร่ จะพาทำกำไรได้เท่าไหร่นะคะ มากับช่วงเวลาดึกๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะ ลุ้นไปพร้อมกันเลยนะคะ ว่าจะพาบวกเท่าไหร่ วันนี้เจ๊หลวยพารวยมามีทุน 5,000 นะคะ ขอเบ็ด50 บาทแล้วกันนะคะ ขอเบ็ด50 บาทแล้วกันนะคะ มา ขอ50หมุนนะคะ50หมุน ขอเทอร์โบนะคะ มา เรามาไปกันเลยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เลิกได้ก็เลิกนะจ๊ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะ ต้องการโปรโมชั่นดีๆนะคะ หรือว่าเทคนิคดีๆ เจ๊หลวยพารวยก็ได้จัดสรรไว้ให้แล้วเรียบร้อยอยู่ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ รับรองความปังมีแน่นอนนะคะ กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ มาเรามาดูกันเลยนะคะ มาปุ๊บก็ free spin เลยนะคะ โอ้โห เว็บนี้นะคะ มันดีจริงนะ เว็บนี้มันดีจริงนะ มาปุ๊บก็ free spin ให้เลย โอ้โห รางวัลก้อนโตนะคะ 1,695 บาท 1,695 บาท โอ้โห ปังไม่ไหวนะคะ อะไรจะขนาดนั้น เว็บนี้นะคะ โอ้โห มันไหลดีจริงนะ มันไหลดีจริงนะ นี่คูณไปเลย 30 นี่คูณ 40 นี่ โอ้โห คูณ 40 กันไปเลยจ้าแม่จ๋า อะไรจะขนาดนั้น ไม่ตามนี่ถือว่าพลาดนะคะ สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ อยากเล่นอยากตามเจ๊หลวยพารวยนะคะ กดลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์นะคะ กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์นะคะ ฝากกันเข้ามาเล่นได้เลยนะคะ ฝากไม่มีขั้นต่ำฝากเท่าไหร่ก็ได้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ ฝากเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ฝากถอนเป็นระบบ auto นะคะ รองรับฝากถอนผ่านระบบ True Wallet นะคะ ฝากถอนเป็นระบบ auto ไม่ต้องกลัวโดนโกงแน่นอนค่ะ ลองฝากกันเข้ามาเล่นกันดูนะคะ กับช่วงเวลานี้นะคะ โอ้โห super mega 8,300 โอ้โห เฉียดอีกนิดเดียวถึงหมื่นไม่ตามไม่ได้นะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
วันนี้ทุนมา 5,000 นะคะ
มันยอดมาก
ทุนมา 5,000 โอ้โห ดอกนี้ 14,440 40แม่เจ้าโว้ยอะไรจะขนาดนี้ เน้นๆเลยดอกเมื่อกี้เน้นๆเลยนะคะเน้นๆเลยนะคะ ทุนเยอะเล่น bet ให้เยอะนะคะต้องสมดุลกันด้วยนะคะทุนกับ bet นะคะต้องสมดุลกันด้วยนะคะ ถ้าไม่งั้นก็จะไม่ได้ ปังๆแบบนี้นะจ๊ะโอ้โหมันปังเกินคาดนะคะ คูณ5คูณ15ดอกนี้ นี่แน่นี่แน่ คูณ20คูณ20กันไปเลยแม่จ๋า คูณ25คูณ25มาคูณ30ไหลกันมาไหลกันมา บอกแล้วนะคะ ว่าไม่ตามไม่ได้ไม่ตามไม่ได้นะคะ กดที่ลิงก์ด้านหน้าคอมเมนต์นะคะกดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์นะคะ กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์นะคะ โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ปังไม่ไหวนะว่าไม่ได้นะเวฟนี้มันมาปุ๊บมันก็แตกจริงไหลจริงเลยนะ โอ้โห มาไหลไม่หยุดไหลไม่หยุดไหลไม่หยุด ไม่ตามแล้วถือว่าพลาดเลยนะคะ 6,482 บาท50 สตางค์ ปังไม่ไหวปังไม่ไหว เอาอะไรมาต้านเอาอะไรมาต้าน นี่แน่คูณ10คูณ3คูณ10ขึ้นไปเลยนี่ดอกนี้ คูณ15คูณ15ผีซากุระกับผีเสื้อนี่มันบวกจริงนะมันพาบวกจริงนะกับช่วงเวลานี้ 1,315 บาทนะคะโอ้โหปังไม่ไหวนะ นี่แน่นี่แน่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อยากเล่นอยากตามอยากฝากเข้ามาเล่นนะคะ
มันยอดมาก
ตามเจ๊หลวยมาเลยตามเจ๊หลวยพารวยมาได้เลยรับรองไม่ผิดหวังนะคะกับเว็บนี้นะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ หมุนฟรีก็มาอีกแล้วนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่นะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเจ๊หลวยพารวยก็ขอหยุดแค่ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพบกันในวิดีโอหน้านะคะเดี๋ยวมาพบกันในวิดีโอหน้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอย่าลืมนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะ